อยากมีกล้องวงจรปิดแต่ไม่อยากติดตั้งให้ยุ่งยาก นี่เลย กล้องวงจรปิดหลอดไฟ ASTON Ultra Wide ติดตั้งง่ายเหมือนเปลี่ยนหลอดไฟ เป็นทั้งกล้องและหลอดไฟในตัวเดียวกัน ดูผ่านมือถือได้ตลอดเวลา ไม่มีเน็ตก็ดูกล้องผ่านมือถือได้เลย ตัวกล้องมี Wi-Fi ในตัว ติดตั้งง่ายใช้งานง่าย มาพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษ ซื้อ 1 ชิ้นจากปกติ 2,090 บาท แต่วันนี้รับเพียง 690 บาท ไม่เสียค่าจัดส่ง กล้องหลอดไฟ ASTON Ultra Wide ลักษณะเหมือนหลอดไฟบ้านทั่วไป ไม่ต้องหาพื้นที่ติดตั้งให้ยุ่งยาก ไม่ต้องเสียเวลาเดินสายไฟ เพียงแค่ถอดหลอดไฟดวงเดิมออก แล้วเสียบหลอดไฟตัวนี้เข้าไป เราก็จะได้ทั้งหลอดไฟและกล้องวงจรปิด กล้องตัวนี้มีความละเอียดถึง HD 960p มีอินฟราเรดในตัว คมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน มีมุมมอง 360 องศา เทียบเท่ากับมีกล้องวงจรปิดทั่วไปถึง 4 ตัว สามารถเปลี่ยนมุมมองของกล้องได้หลากหลายรูปแบบ ระบบเสียง 2 ทาง มีทั้งลำโพงและไมโครโฟนในตัวทำให้สื่อสารได้สะดวกสบาย
สวัสดีครับ
ง่ายต่อการใช้งานมาก ๆ รองรับ micro SD card ได้สูงสุดถึง 128 GB ดูสิ่งที่คุณรักได้ตลอดเวลา ผ่านแอปพลิเคชัน UC แอปพลิเคชันรองรับภาษาไทย สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android และ ASTON Ultra Wide ที่เป็นได้ทั้งกล้องและหลอดไฟจากปกติ 2,090 บาท แต่วันนี้รับเพียง 690 บาท ไม่เสียค่าจัดส่งใช่แล้วครับ 690 บาท ไม่เสียค่าจัดส่ง คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว